ในที่ได้รับเทียนชนวนแล้วนะครับจะขอเรียนเชิญเบื้องหน้าศาสนพระราชัย ในการจุดเทียนนวมหามงคลเป็นบารมีสู่พระสถานขอเรียนเชิญทุกเราทุกท่านด้วยความเคารพครับ และบัดนี้เมื่อกายธาตุสังขารของครูบาอาจารย์ ได้ทำการอธิษฐานจิตจุดเทียนชัยนวมหามงคลทั้งเก้าเล่มเบื้องหน้าศาสนพระราชัย จะได้ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านเจ้าภาพนะครับคุณพัทรประภาจินดาพลอยและคุณสรณมุขจรดลนะครับคุณยาดาจินดาพลอยและคุณเบญญาดาจินดาพลอย นะครับ ครอบครัวนะครับทำการจุดนะครับเทียนธูปที่พระมหานมัสการเบื้องหน้าต้นเครื่องบวงสรวงเป็นลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณจอยนะครับพร้อมทั้งครอบครัวเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับคุณสรณมุขด้วยนะครับและ คุณยาดานะครับ
ถึงกลางแล้วโป เล็มกลางแล้วโป ถึงไหม
สาธุปัคคีพระโหตุทาง
กลางเลย
สักการะวันธนานัง พระเมพระมังอิทรังเทวนังอจริยะ เทวะเทวตา โรรดีคงคานังสัพพระเทวานังอาคันตุกะสาธุกังมุนิวระวัชนังนัมมัสสะกริยะเทวะโสถีพระวันตุเมพระวันตุเต สาธุนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆจันตาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาภักขีคานังวรังคันธะสิริจมหาเถระอหังวันทามิพุระโตอหังวันทามิคาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรมสังฆบูชีนิพระอิติปิโสโลกนาถะพระพุทธังปัตโตพระธัมมังปัตโตพระสังฆังปัตโตพระ ผู้ประเสริฐเปิดโลกประคาถา อิติปิอรหังปูเปิดมหิเหตุยักษ์ที่สุดเปิดด้วยนโมพุทธายะละเปิดฟ้าปูเปิดดินพุทธเปิดสายสินทาเปิดสลิยะเปิดอากาศรับพุทธังบังเกิดเปิดแสงสว่างรับธรรมังบังเกิดเปิดแสงสว่างรับสังฆังบังเกิดเปิดแสงสว่างเปิดนำมณฑลสถานพิธีกรรมพิธีการงานปีชาตรีบนพระโพธิสัตว์พระเมตตาที่เป็นพระจินดา นกของพระราชาบารมีแห่งคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม อันมีสริมหามงคลทั้ง38ประการบารมีแห่งเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ที่สถิตมาพร้อมกับทุกกายหน้าสังขารจะได้นอบน้อมในการบูชาสักการะขอพรขอบารมีแห่งครูบาอาจารย์ส่งผลดลบันดาลประทานพร ขอแสงสว่างแห่งเทียนชัยจุดธูปควันเทียนล่องลอยสู่ฟากฟ้านภาอากาศสื่อยานไปถึงเทพไทยเทวาครูบาอาจารย์ทุกเหล่าชั้นฟ้าราศีได้รับรู้รับเห็นเป็นสักขีพยานในการพิธีครั้งนี้ แลเสด็จลงมา อำนวยอวยพระพรชัยเป็นมงคลเป็นบารมี